สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนตุลาคม 2566 นี้ของชาวราศีเมษนะคะหรือว่าชาวลัคนาเมษเนี่ยก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ มาดูกันนะว่าดวงคุณในช่วงเดือนตุลาจะเป็นยังไงบ้างในแต่ละด้านนะคะมาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกเลยนะคะ Six of Swords ใบนี้นะคะจะเป็นไพ่ประจำตัวของคุณนะคะในช่วงเดือนนี้ ดังนั้นนะคะชาวราศีเมษนะจะรู้สึกเหมือนกับว่าเดือนนี้เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างมันเริ่มชะลอตัวช้าลงนะคะเริ่มรู้สึกอืดๆมากขึ้นนะคะหรือว่าบางทีคำตอบต่างๆที่รอเอ๊ะทำไมมันยังไม่มาบางคนจะมีเรื่องเกณฑ์ของเรื่องของการเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะแต่ว่าก็จะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ดาวราหูยกออกจากราศีเมษแล้วเนี่ยดังนั้นน่ะจังหวะชีวิตคุณอาจารย์มองว่า น่าจะเรียกว่าช้าๆร่มๆเย็นๆนะคะไม่เร่งรีบไม่มีอะไรปั่นป่วนหัวใจเหมือนอย่างที่ตลอดมาที่เป็นมาประมาณปีกว่าๆนี้นะคะแต่ก็อาจจะต้องรอจังหวะเหมือนประมาณกลางๆเดือนนี้นะคะกลางๆเดือนตุลานิดนึงรอให้ดาวราหูเข้ายกเข้าสู่ราศีมีนในช่วงวันที่17ตุลาคมเป็นต้นไปก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงิน Ten of Swords อย่างไรก็ดีสิ่งที่จะต้องระวังอยู่นะคะจะเป็นในเรื่องของเงินเงินทองทองเรื่องการเงินต่างๆนะคะคุณอาจจะมีการเสียเงินก้อนนะคะหรือว่าเสียเงินชนิดที่เรียกว่าเป็นก้อนใหญ่นะคะหรือว่าเสียกับการเรื่องของการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมข้าวของเสียหายหรือกระทั่งซ่อมแซมสุขภาพของตัวเองได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหัชชะนะคะ Nine of Swords นะคะเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างบางทีเนี่ยช่วงนี้ก็นะแทนที่จะช่วยแบ่งเบา สุขภาพจิตหรือว่าแบ่งเบาภาระความทุกข์อะไรกันได้บ้างกลับ จะกลายเป็นเขามาสร้างความทุกข์ให้คุณเพิ่มขึ้นแทนนะคะหรือถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าเพื่อนคุณคนสนิทคุณพี่ๆน้องๆนะคะที่เคยเจาะแจ๊ะกันอะไรกันเขาเงียบๆหายไป กลับไปติดต่อเขาบ้างนะคะเพราะว่ามีโอกาสว่าเขาอาจจะมีความทุกข์บางประการอยู่ที่เขาไม่อยากบอกใครนะคะนะกับคุณเขาก็ไม่พูดนะแต่ว่าตอนนี้เขาดูท่าทางเขาจะวิกฤตมากเลยทีเดียวนะคะกลับไปคุยกับคนสนิทบ้างอะไรบ้างอย่าทอดทิ้งกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ Two of Swords นะคะกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะเรื่องของทรัพย์สินภายในบ้านครอบครัวเนี่ยช่วงนี้นะคะการเจรจาต่างๆจะยังไม่ลงตัวกันดีเนาะ กับคนในบ้านเราก็จะรู้สึกเหมือนคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะพูดอย่างนึงเข้าใจกันไปอีกอย่างนึงการสื่อสารเนี่ยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นักนะคะ ถ้าคุณจะซื้อบ้าน ซื้อรถนะคะ ซื้อคอนโด ซื้อที่ดินอะไรใด ๆ ก็ตามที อาจารย์มองว่าช่วงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจ เพราะว่ามันอาจจะยังมีข้อมูลนะคะ หรือว่ามีอะไรบางอย่างในบ้านหลังนั้น พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยที่คุณยังไม่ได้รับทราบมันอย่างครบถ้วนเรียบร้อยนะคะ หรือว่าบางทีไปซื้อบ้านแล้วอะนะคะ จะไปดูโครงการนู้นโครงการนี้ไปเจอเซลล์เขาปกปิดอะไรคุณอยู่นะคะ อันนี้ก็เรียกว่างดไว้ก่อนหลีกๆไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะคะ Four of Swords นะคะ ใครมีลูกหลานบริวารช่วงนี้ดูท่าทางเขาเหนื่อยๆเพลียๆไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นสักเท่าไหร่นะ อาจจะป่วยด้วยอะไรด้วยนะคะนะก็ถ้าเขาป่วยหรือถ้าเขาเหนื่อยมากจริงคุณใช้งานเขาโอเวอร์มากๆนะคะ ให้เขาพักบ้างอะไรบ้างนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบได้ลาหยุดกันยาวๆ หรือว่าป่วยหนักกันยาวๆนะคะ ใครมีสัตว์เลี้ยงนะคะ ช่วงนี้ก็พาไปตรวจสุขภาพนิดนึงดูเหมือนน้องสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ Ace of Cups นะคะไพ่ในภพอริช่วงนี้เนี่ย การเดินทางการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรใด ๆ จะยังคงมีอุปสรรคอยู่นะคะ ใครที่วางแผนว่าจะย้ายบ้านย้ายที่ทำงานนะคะ หรือว่าจะย้ายไปตั้งรกรากต่างประเทศ ช่วงนี้อาจจะต้องมีปัญหาต่างๆ ให้เข้าไปจุกจิกแก้ไขนู่นนั่นนี่โน่นเยอะนะคะ หรือว่าบางคนนะคะนะจะเก็บบ้านรื้อบ้านฉันอยากจะบริจาคข้าวของก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองทำไม่ลงอ่ะตัดใจไม่ได้นะคะ สุดท้ายเนี่ยก็ของก็เต็มบ้านเหมือนเดิมก็ไม่รู้จะเหนื่อยกับการรื้อออกมาไปทำไม นะคะ ต่อมานะคะสำหรับเรื่องของความรักนะคะ Two of Wands นะคะความรักนะคะคนโสดนะดูเหมือนว่าช่วงนี้คุณก็ดูจะแฮปปี้กับสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วเนี่ยถ้ามีใครเข้ามานะคะช่วงนี้คุณจะไม่เอาเขาอะเผลอๆจะไปแบบนะไปว่าเขาไปต่อว่าเขาหรือไล่เขาแรงๆซะด้วยซ้ำไปนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะนะอาจจะมีคนเข้ามาวอลแวร์วอลแวร์ในความสัมพันธ์ได้เนาะแต่อาจารย์มองว่าเขาไม่น่าจะสู้คุณได้นะคุณน่าจะปราบอยู่นะคะไม่มีใครมายุ่งกับแฟนเราได้นะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะตอนนี้คุณก็น่าจะมีถ้าหากว่ามีคนคุยอยู่เนี่ยน่าจะมีสัก2คนนะคุณไม่ได้คุยคนเดียวนะคะนะแบบคนนึงว่างใครคนไหนว่างคุณก็ไปคุยคนนั้นอีกคนนึงไม่ว่างคุณก็แบบอ่ะย้ายมาอีกคนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันนะคะเดี๋ยวดูท่าทางคุณอาจจะไม่ชอบอ่ะคุณไม่ชอบคนคนนี้นะคะบุคลิกหรือว่าอะไรหลายอย่างมันเข้ากันไม่ได้นะคะอ่ะก็จัดว่าหอมเหมือนกันเนาะ ต่อมาเรื่องของภพมรณะนะคะเรื่องของสุขภาพร่างกาย King of Swords นะคะความเครียดนะคะชาวราศีเมษจะยังคงมีความเครียดที่ค่อนข้างหนักหนาสาหัสอยู่ระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความดันโลหิตนะคะหรือว่าอาการไมเกรนปวดหัวอะไรแบบนี้นะคะโรคที่เกิดขึ้นจากความเครียดกระเพาะอาหารอักเสบนะคะกรดไหลย้อนด้วยก็ได้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภานะคะ Queen of Wands นะคะภพสุภะนะคะเรื่องของผู้ใหญ่หรือว่าความเจริญก้าวหน้านะคะผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณดีนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเป็นแรงหนุนเป็นเรียกว่าแทนที่เขาจะเป็นผู้นำคุณไม่เขาเป็นผู้นำเขาจะทำตัวเหมือนเป็นมือขวาหรือว่าเป็น supporter ให้คุณแทนนะคะคุณอยากได้อะไรนะคะหรือว่าคุณอยากต้องการการสนับสนุนแบบไหนนะคะคุยกับเจ้านายคุยกับผู้ใหญ่คุณจะได้รับมันนะคะ มีโอกาสว่าเขาอาจจะเลื่อนตำแหน่งคุณขึ้นไปในลักษณะของแบบ ผู้ช่วยกรรมการไหมผู้ช่วยผู้จัดการไหมอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะคุณจะได้โอกาสแบบนี้จากผู้ใหญ่เข้ามา ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานนะคะภพกัมมะเนาะ The Sun นะคะอย่างที่บอกนะคะสืบเนื่องกันกับภพสุภะเรื่องการงานของคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากนะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะแล้วก็มีความโดดเด่นในสายงานของตัวคุณเองนะคะจะดีลกับใครจะติดต่อธุรกิจอะไรกับใครเนี่ยสำเร็จง่ายนะคะแต่ทีนี้เนี่ยคุณไม่ได้สำเร็จของคุณด้วยตัวคุณเองนะดูเหมือนว่าก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามีคนที่แบบเคยเป็น supporter กันเคยช่วยเหลือกันเนี่ยยังคงให้ความช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนคุณอยู่นะคะนะสำเร็จขึ้นมาอย่าลืมหันไปขอบคุณเขาด้วยนะคะใครจะสมัครงานใหม่อาจารย์มองว่าอาจจะได้ด้วยแบบเหมือนเป็นเรื่องของ connection หรือเส้นสายหรือมีการแนะนำนะคะนะก็จะมีเปอร์เซ็นต์ได้งานที่สูงมากกว่านะคะ ไพ่ในภพลาภะนะคะ Ace of Swords นะคะเรื่องของโชคลาภนะคะไพ่โชคลาภในวงนี้ไม่มีใบไหนที่ขึ้นมีดีสุดก็คือเรื่องของการเงิน ดังนั้นขออภัยค่ะเรื่องของการงานนะจะเป็นเรื่องที่ดีสุดดังนั้นเรื่องของโชคลาภเนี่ยเดือนนี้นะคะตุลาคมยังไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่มีบ้างเล็กๆน้อยๆ เลข1กับเลข4พอมา <laughs> จดไปเล่นกันเอาเองนะอันนี้ไม่รับประกันผลใดๆทั้งสิ้นว่าให้หวยจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างแล้วแต่ดวงคนนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุดท้ายนะคะ The Tower นะคะไพ่ภพวินาศชาวราศีเมษระวังเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องฉุกเฉินนะคะหรือว่าอยู่ๆเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะก็ลัดวงจรนะคะเตาแก๊สในบ้านอยู่ๆก็รั่วไหลอะไรอย่างเงี้ยนะคะระมัดระวังนะคะรอบคอบกับสิ่งเหล่านี้เอาไว้ด้วยนะคะมักจะเกิดอะไรขึ้นแบบฉุกละหุกฉับพลันนะคะนะหรือกระทั่งแบบอุบัติเหตุจากตัวคุณเองอะเนาะอยู่ๆก็หรือว่าสุขภาพอยู่ๆก็เป็นอะไรขึ้นมาแบบปุ๊บปั๊บได้เนาะอยู่ๆก็ปวดหัวจี๊ดหรืออยู่ๆก็แบบจี๊ดที่หน้าอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะบางคนอาจจะมีการเข้าโรงพยาบาลกระทันหันได้ด้วยสวมรองเท้าอย่าให้มันส้นสูงเกินไปนักนะคะเอาให้มันพอดีเท้าสบายเท้านะคะไม่งั้นเดี๋ยวระวังจะแบบเกิดอะไรขึ้นที่เข่าแข้งขากระดูกได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> สำหรับชาวราศีเมษในช่วงเดือนตุลาคมนี้ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะนะ channel ของอาจารย์ด้วยนะคะใครฟังแล้วแม่นไม่แม่นอะไรยังไงมาเล่าให้กันฟังได้นะคะอาจารย์จะได้เอามาปรับปรุงเรื่องของการพยากรณ์ต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย